มาต่อกันที่ผู้เข้าแข่งขันวัยรุ่นสาวที่ไม่เคยย่อท้อต่อความฝัน วันนี้ขอมาเติมพลังใจเพื่อกลับมาสู้อีกครั้ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ นนท์ปักศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกเกดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
อืมทำอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามค่ะ
อ่าแล้วรีเอ่อทำงานไปด้วยไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะ เรียน
อ๋อไม่ได้มีรับจ็อบร้องเพลงไปด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้ถ้าเกิดประกวดจะต้องมีแน่เลยแน่นอนเนอะเออ คนนี้นะคะต้องบอกว่าเขามีใจที่กล้าหาญมากๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นโรค
อืม
เอส แอล อี โรคแพ้ภูมิตัวเองค่ะ
อืม
ซึ่งมันเป็นอุปสรรคในการร้องเพลง แต่วันนี้เนี่ยเขาจะไม่ยอมให้โรคนี้ทำให้ความฝันของเขาเนี่ยพังทลายลงเขาจะมาต่อสู้กับมันค่ะ
ครับผม สู้กับมันให้ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับผมเชิญเลยฮะ
ไปพบกับน้อง
ลูกเกดครับเชิญครับอ่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกัญญารัตน์ นนท์ปักศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อลูกเกดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ มาจากจังหวัดอ่างทองค่ะ
อืมเมื่อกี้โค้ชหลิวเล่าเรื่องหนูให้ฟังแล้วเรื่องของโรคที่แพ้ภูมิตัวเองเนี่ยวิธีการรักษาโรคนี้ยังไงทานยาหรือว่าต้องดูแลไงลูก็
ก ทานยาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันก็ยังทานยาอยู่ค่ะ แล้วก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีๆ แล้วก็เลี่ยงแสงแดด อันนี้คือสำคัญมากๆ หนูอะจะโดนแดดไม่ได้ค่ะ
โดน
โดนแล้วอาการเป็นไงอะลูก
อ่า ถ้าสมมุติว่าโดนแดดจัดๆก็คือถ้ากลับบ้านไปมันก็จะอ่อนเพลียค่ะ บางทีก็ตัวหนูก็จะแดงค่ะ
อื
โอ้
มเห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นหนักถึงขนาดต้องต้องหยุดทุกอย่างเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ หยุดเรียนแล้วก็รักษาอย่างจริงจังเลยค่ะ
ตอนนั้นหนูหนูเรียนอยู่อ่าช่วงช่วงชั้นไหนแล้วลูก
เอ่อ กำลังจะขึ้นปีสองค่ะ
อ่ามหาวิทยาลัยพอพอต้องหยุดปุ๊บมันหยุดหมดเลยมันไม่สามารถไปเรียนได้เพราะอะไรลูกอาการอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะ ทั้งสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายก็คือทรุดไปหมดเลย แล้วก็ผมร่วง เราก็รับสภาพตรงนั้นไม่ได้
กำลังใจตอนนั้นเป็นไงบ้างลูก
ก็ได้กำลังใจจากพ่อแม่แล้วก็เพื่อนนะคะคนรอบข้างที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมจากนั้นก็ดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะ
ตามคุณหมอสั่งไปพบแพทย์ทานยาจนทุกอย่างมัน
โรคสงบแล้วค่ะ
โอ้
ประมาณครึ่งปีได้แล้วค่ะ
โอ้ดีจังเลยโอ้ดีใจด้วยลูกดีใจด้วย
ดีใจด้วยลูก
แต่ก็ต้องต้องทานยาอยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ทานยาต่อเนื่องเหมือนแบบว่าให้อาการมันคงที่ไม่ให้มันกำเริบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ดีดีดีอ่ะนะขอให้นับจากนี้ไปเนาะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นโรคร้ายต่างๆมันหลุดหายไปลูกค่อยๆหายไปแล้วก็ความสุขที่ถูกเติมเต็มเข้ามาพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมค่ะ
อ่าเพลงอะไรวันนี้
สีมาฮักอย่างตอนนี้ของพี่ต่ายอรทัยค่ะ เฮ็ดคือจังเบิดใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ
ไม่แต่เสียงเขามีเสน่ห์ดีนะ แต่วันนี้อาจจะแรงไม่ค่อยดีมันก็เลยสั่ง ลูกเล่นอะไรต่างๆยังไม่ค่อยได้นั่นแหละมันเพิ่งจะฟื้น กลับมายังไม่นานต้องฟื้นฟูร่างกาย เรียกแรงตัวเองกลับมาให้ได้หรอกนะจะได้ร้องเพลงได้ให้สะใจมากกว่านี้ค่ะค่ะ
ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มปาให้ใจกำพร้าความ หัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี
จริงๆการร้องครูชอบเลยนะ โดยเฉพาะกับการร้องเพลงนี้ ทำนองประมาณนี้ เหมือนเข้ากับเสียงของลูกเกดเลยลูก และลูกเอื้อน มันอาจจะไม่ละเอียดยิบเหมือนพี่ต่าย แต่มันก็เป็นสไตล์ของหนู เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูต้องซ่อมต่อไปก็คือสุขภาพอะลูก พอแข็งแรงปุ๊บนี่ หนูจะเอาต้นทุนที่ดีของหนูมาใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเลย
ตอนมีคือบ่รักษา มาไขว่คว้าหยังยามน้องเบิดใจ อ้ายทิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย สิมาฮักมาห่วงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว
ส่วนที่ผมชอบนะครูผมชอบเขาเสียงคมดีอะ แต่ยัง ยังไม่ค่อยเก่งเก่งเมื่อไหร่แข็งแรงเมื่อไหร่ น่าสนใจ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับสามผ่านของน้องลูกเกดด้วยนะครับ ขอให้น้องลูกเกดอย่าหยุดพัฒนาและเลิกล้มความฝันที่ตัวเองอยากจะเป็นนะครับ มาต่อกันที่หนุ่มโรงงานหัวใจแกร่ง ที่วันนี้ขอมาทำเพื่อครอบครัวที่เขารัก
จัดเลยครับโค้ชคนต่อไปครับ
ครับผมเด็กในสกัดท่านต่อไปนะครับเป็นหนุ่มที่สู้ชีวิตมากครับ
อืม
แล้วก็ เป็นหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลเหมือนพี่ไผ่พงศธร
โอ้มันอย่างนั้นเลยนะ
<laughs> อ่าครับผมเดี๋ยวไป้คุยเรื่องชีวิตอ่าชีวประวัติกับเขาเลยนะ
โอ ครับผม
อ่ามาเลยคุณเดชครับ
ครับ อ่าคุณเอสเชิญเลยครับมาน้องเอสน้องเอส
มาเลยครับ
สวัสดีครับเอสอ่าตรงนี้เลยฮะแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุภชัยสิงห์ทองครับชื่อเล่นชื่อเอสครับอายุสามสิบสองปีมาจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
ปัจจุบันเป็นพนักงานโรงงานครับก็ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์อยู่ที่ฉะเชิงเทราครับผม ก็ตำแหน่งในการทำงานก็อยู่ตำแหน่ง Line Leader ครับทำงานเกี่ยวกับเป็นหัวหน้าไลน์ครับก็จะควบคุมการผลิตความเป็นอยู่ที่บ้านนะครับผมก็เป็นลูกชายคนโตครับก็อาศัยอยู่กับแม่กับน้องตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็มีคุณยายช่วยเลี้ยงดูด้วยครับผมเหตุผลที่มาทำงานเป็นหนุ่มโรงงานนะครับก็เพราะว่า อยากที่จะเก็บเงินแล้วก็สร้างบ้านให้แม่ครับแล้วก็อยากจะดูแลครอบครัวให้ได้ครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยก็เห็นคุณแม่เนี่ยเลี้ยงดูพวกเรามาตั้งแต่เด็กๆครับก็เลยคิดสงสารคุณแม่ครับผมหลังจากที่ตัดสินใจมาทำงานนะครับก็ ความภาคภูมิใจของผมก็คือสามารถสร้างบ้านให้แม่เสร็จนะครับแล้วก็สามารถดูแลแม่กับน้องนะครับให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ครับ ก็นอกจากจะเป็นหนุ่มโรงงานแล้วนะครับก็ปัจจุบันก็หลังเลิกงานก็ไปทำงานร้านเหล้านะครับไปร้องเพลงเป็น นักร้องประจำวงดนตรีนะครับในช่วงของกลางคืนนะครับ ที่มาทำงานร้องเพลงหลังเลิกงานนะครับก็เพราะว่าเรามีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องนะครับมีใจรักที่อยากจะเป็นนักร้องอย่างน้อยๆเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เป็นนักร้องมืออาชีพนะครับก็ขอให้ได้ร้องเพลงให้คนดูฟังก็พอใจแล้วครับ เหตุผลที่มารายการไมค์ทองคำนะครับก็เพราะว่าอยากจะมาสานต่อความฝันของตัวเองที่อยากจะเป็นนักร้องครับแล้วก็อยากจะทำความฝันของคุณยายของคุณแม่แล้วก็ของน้องนะครับแล้วก็อยากจะดูแลที่บ้านให้ได้ดีกว่านี้ครับผม
คุยกับเม็ดเหงื่อทุกเมื่อยามลา ปลอบใจน้ำตาที่มันแอบไหล ในบางครา สำรวจความจำในทุกพื้นที่ใจเรา เจอแต่รอยเท้าของความผิดหวัง ตรงนี้เมืองใหญ่ไม่ใช่บ้านเฮา ต้องเสียค่าเช่าด้วยเหงื่อด้วยเงา ด้วยกำลัง คำว่าสักวันไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง เราจะกลับหลังย้อนรอยเมื่อวานหรือดันทุรังสู้ไป บ่อยากสิเอากระดูกกลับบ้านแต่อยากสิเอาความฝันกลับนา กลับบ้านในวันที่มีแรงฝันฝ่า กลับไปหาอ้อมกอดของใจ กลับขนาดความฝันให้เล็กลง ให้มันตรงกับที่เราทำได้ เก็บแรงก้อนสุดท้ายกลับไปหาไปกอดความสุขใจที่บ้านเฮา เสียงแคนลายเศร้าเอิ้นเฮาคืนบ้าน ดอกติ้วดอกจานอ้อมกอดถิ่นฐานยังคอยเรา บ้านนอกยังสวยถ้าไม่หวังรวยแข่งใครเขา ขอดเก็บแรงเราย้อนคืนบ้านนา ซ่อมฝันสร้างชีวิต ใหม่
เอสมีครบนะลูก แต่ตื่นเต้น ถ้าหนูรักที่จะ ร้องเพลงหรือว่าอยากจะเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองอยากเป็นนักร้องเอสก็ต้อง ฝึกฝนตัวเองแล้วก็หาเวทีขึ้น เพื่อที่จะได้มีความกล้ามากกว่านี้เท่านั้นเอง อย่างอื่นหนูก็มีครบอยู่แล้ว
สมเป็นสายเลือดหมอลำ เพราะว่ามีครบเลยเด้ในตัวเองน่ะ เสียงเพราะแล้วก็เวลาเอาเสียงมาใช้ก็ก็ถูกต้องหมดแล้วก็การร้องก็เก็บรายละเอียดได้ดี ดีครบทุกอย่าง แต่มันมีความตื่นเต้น พอตื่นเต้นแล้วมันก็ทำให้การ control เสียงบางที่มันก็ไม่ค่อยดีก็แค่นั้นเอง ฝึกบ่อยๆนะครับให้กำลังใจครับ
ผมจะเสริมนิดสายตาลูก มองต่ำอย่างนี้อยู่จุดเดียวเลย การเป็นนักร้องเนี่ยฝึกไว้ตั้งแต่เวทีประกวดเลยสายตามองมองทั่ว ลองปรับเรื่องสายตาดูลูก ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
สามผ่านครับ โอ้โหนะน้องเอสนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับกับผลงานในวันนี้ของเราพอใจไหม
พอใจครับผม
เออ
แล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไม่ใช่ไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่ดีครับ
นึกว่าเอาว่าอย่าตื่นเต้นบอกตัวเองว่าอย่าตื่นเต้นนะเอออยากบอกอะไรกับใครไหมวันนี้โอกาสมาถึงเราตรงนี้และกับสามผ่านในวันนี้
ครับก็อยากฝาก ถึงคุณแม่แล้วกันครับ วันนี้ก็มาตามหาความฝันของตัวเองนะครับ แล้วก็ เอ่อ รอบที่ ไปปีปีใหม่ที่ผ่านมานี้ผมก็เพิ่งเอ่อมอบของขวัญให้คุณแม่ครับ ก็คือการ สร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่เสร็จครับ
โอ
แล้วก็
้เก่งจังเลยน่ารัก
มาวันนี้ก็อยากมาตามหาความฝันของตัวเองบ้างครับ
น่ารักมากเลยเนาะ โอ้ดีใจกับคุณด้วยดีใจกับคุณแม่ด้วยแล้วครอบครัวนะครับอ่ะขอบคุณน้องเอสมากๆครับขอบคุณครับ
สามผ่านในวันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เอสได้ก้าวเดินตามฝันที่มุ่งมั่นไว้ด้วยนะครับ ช่วงหน้าต่อเนื่องกันต่อกับเหล่าทัพวัยรุ่นที่ขอมาเรียกสามผ่านจากคณะกรรมการของเรา